วันนี้นะคะเราจะมาทำคลอดให้แม่
เออเว้าดังๆก็ได้บ่เป็นหยังดอก
อ๋อนึกว่าเสียงในซาว
เอาไหมมาเฮ็ดหยัง
สิมาทำคลอดแม่หมูตอนนี้น้ำคร่ำแตกแล้วน้ำนมเดินแล้ว
น้ำนมเดินคือหยัง
นมพุ่งกระฉุดชุดชุด
<laughs> นี่ครับน้ำคร่ำแตกแล้ว นอนแปดแสบอยู่
บ่ใช่
แม่หมูกำลังเบ่งครับตอนนี้ กำลังเบ่ง
มัน อย่าปากอย่าปาก มันตายมันออกมัน
ขามัน
ขามันออกมาแล้ว ขา
อีกรอบนึง
อีคือมาถูกช่วงหัว หาทางไปหาทางเสา ออกมาแม่ลูกคือขาออกคือบ่ออกหัวออก
เปอร์เซ็นต์ที่ขามันหลังมันออกก่อนหลายกว่าเปอร์เซ็นต์หัวออกก่อนเดะ
แล้วเฮ็ดจั่งใดมันได้ออกเองบ่
มันก็ออกเองนั่นแหละ
ออกไหมลูกเมื่อกี้มันป่องออกมาแล้ว
ยังใหม่อยู่เปิดชิง ยังบ่เคยออกลูก
พี่มันคือ มันออกมาแล้วตัวนี้ มันกำลังจะเริ่ม มันเกิดขึ้นไม่รอดแล้ว ออกมาแล้ว เล็บ เล็บ
อึดอีกอึดอีกอึดอีก
อุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย อืด อืด โอ้ย
อืดอีก อืดอีกเออ
อิหยังกันน่ะ ขามันนี่สิ อุ้ย อืด อืด สาธุ บัว บัวออกแล้วออกแล้ว
ออกยาก แม่สาวเนาะมันออกยาก
ปัก ไปเตรียมเครื่องมือมัน อุ้ยมันคือเอาตีนออกว่า ออกมาออก ยาน เฮ้ย ออกมาเถอะ อีกลูกอีก โอ้ย
เบ่งช่วยอยู่เดะตอน
ต้องนั่งดีๆขึ้นหนึ่งลูก นั่งจริงจัง
นั่ง
ใช่เกิดง่ายๆด้วย ก็มีซีจะต้องว่า ดีล่วงแต่ตัวแรกจะบ่เจ้า เจ้าของคือโดนแท้ แข็งแรงอยู่ดีขาบักใหญ่ ใจสั่นละตุน แม่กูจะ มันเจ็บ ขึ้นหัวหาง อุ้ยมันคือออกทางนั่นวะ
อีกไหม
อีกแล้วอีก
ออกมาแล้ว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 บักทึกบักทึก
ของเร็ว
บักทึกบักทึก
เอาขา ไปหนึ่งไม่อ้อมไม่อ้อมไป กระตาผามาดำๆอยู่เตียง เอามาข้ามพอคุณ เอา ปากมันออก
มาแล้วครับบักทึกบักทึกครับบักทึก
นี่หมูน้อยเอาผามาผามาสิหมูที่ผาออกอะ
ฝากระตาม ออกมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว พองเอาปากมันไปเอาผางับเข้าไปในปากมัน เฮ็ดจั่งใดอีก
ไม่
ตัวเดียวนี่วะ เอาตัวเดียวจั่งใดเดี๋ยวนี้มันก็ออกทีละตัว สอง ออกง่ายง่าย โอ้ยมาถือ มันหิว เขาตื่น กำลังออกง่ายๆ กำลังออกง่ายๆ เอาตักอาหารเด็กจานถ้วยมาใบนึง
มาสามคนมาบอก
เอาตัวนี้ เห็นอยู่ เห็น มันกลับเลยมันกลับเลยมันกลับ
เช็ดโตให้มันจับเช็ดโต
พี่จะไป
หนาว หนาวเลย
ออกง่ายอีหลี วิ่งไง ออกมาพากันเองเลย
เสียงไฟเป็นของเลย
เอามา แล้วข่อยก็ไม่ให้คนดีใจแท้ เอาส่งไปด้วย มันกำลังออกง่ายๆตัวนี้ออกดีแล้ว เนี่ยมันได้จับกันเป็นแค่มัน น้องให้มัน ขาเขียวมาบ่ จะได้จัดสีด้วย
ว่าท่านตัดหัวเป็น
ตัวแห้งเลย
อะไรให้มันกิน
คิมดีใจปะ
ดูอาทิตย์แค่ เราก็ยังไปเจอผู้ชาย
ออกมา
พี่เขาว่าไงหนีไปวะ
อย่าปาก บอกแก๊สเดี๋ยวแก๊สนี้ดิตาม แข็งแรงดิ ที่ไหนนี่เลย เดี๋ยวจังตัดไปเลย ไปขายเลย โอ้ยแข็งแรง จริงๆเราต้องมัดมันเลย อ๋อ
เชื่อไหม
ใช่
จะเขาเลือดออกเขาตายใช่ไหม
หมูตาย คนยังคนตายยังไง ไม่ใช่ตายดูหมูอุดออกลูก
เก่งเหรอโอ้ตัวนี้ใหญ่แฮงตัวนี้ ตัวนั้นขึ้นหน่อย
อายงจ้าตัวนี้มันดื้อ
อย่าปากสวนน้องอย่าปาก มัดตายได้หรอ
เดี๋ยวมันก็ขากิน
มัดแล้วก็ตัด
ตัดเสือก แล้วก็ตัด หมูมันเกิน
เอานี่บ่ตัด สะดือมัน
กรรไกรนี่ละ
อายงจ้าอันนั้นแม่ตอนให้
กรรไกรหากรรไกร
โอ้ยบ่ได้เด้กรรไกรนี่บ่ได้บ่
ได้ เอาอันนั้นล้างนะเอาอันนั้นล้าง ล้างยำๆเลย
ตัวนี้ท่าน
โอ้ยมันอีหยังวะ
บ่เนาะ
บ่เห็น
เอานะ
หมู
12แต้ม 12แต้มครับ12